ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ที่อะไร วันที่แปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ก็วันนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ ก็ได้ ตื่นมาแบบความสดใสนะ เพราะว่ามีคนติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อย คนแล้วนะ เสร็จแล้วตอนสายๆหน่อยก็จะมีอีกคนนึงมากดเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะครับ ณ ตอนที่ถ่ายผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่าตอนนี้เท่าไหร่ยอดเท่าไหร่แล้วนะ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้ผมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่กดติดตามให้ผมนะครับ แล้วก็ อ่า เข้ามาดูนะครับ ณ ตอนนี้ผมก็ทำแบบ ยังทำแบบ อ่า เขาเรียกอะไร ทำแบบยังใช้ทุนทุนตัวเองนะ อนาคตถ้าเกิด ผมทำแล้วมีรายได้จาก YouTube นะ ผมก็จะ ทำแบบ ให้มันมีเป็นห้องหนึ่งเลย <laughs> เป็นห้องหนึ่งที่เหมือนของชาวต่างชาติที่เขาเลี้ยงนะ ทำเป็นห้องเลี้ยงมด จริงจังนะ ก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ น่าดูมากกว่านี้นะ อันนี้มันปีแรกผมก็ค่อยๆศึกษาก่อน ผมยังไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ยังไม่อยากจะ อ่า ทุ่ม ทุ่มมันไป เพราะว่า ด้วย ด้วย อ่า เศรษฐกิจด้วย ด้วยรายได้นะตอนนี้นะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่ามันมีผลกระทบทุกอาชีพนะครับ ตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย มีผลกระทบทุกอาชีพนะ ผมก็ ก่อนหน้านี้ก็ มีการทำธุรกิจนะ แล้วก็ลงทุนไป เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า พอ พอลงทุนปุ๊บ อ่า ลงทุนปุ๊บ โควิดมาอีกเดือนหนึ่ง โควิดมาฮะ กลายเป็นว่า สิ่งที่ผมลงทุนไปมันก็ มันก็เหมือนจมอยู่นะ แต่มันก็ของมันไม่ได้เสียหายนะครับ แต่ว่า มันจม อีกอาชีพหนึ่งของผมนะครับ <coughs> มันจมไป เป็นของมันก็ มันก็มีค่าเสื่อมนะ ทั้งๆที่มันจะ อ่า วางไว้อยู่เฉยๆเนี่ยแหละ มันก็มีค่าเสื่อม ผมก็ มา เหมือนหลายๆคนแหละ ว่าง <coughs> มาดูมดนะ แล้วก็มันเริ่มเลี้ยงมด นะครับ อันนี้คือผม คลิปนี้ผม ที่จริงผมจะมา <laughs> อวดตู้ใหม่นะ แต่ว่ากลายเป็นเหมือน อยากจะมาพูดคุยนะครับว่า ผมเลี้ยงมดได้ยังไงแล้วก็ มีอะไรยังไงนะคือ ครบหนึ่งร้อยคนเนาะ คนคน subscribe นะก็กดติดตามหนึ่งร้อยคนนะ ผมก็อยากจะทำอะไรให้เป็นพิเศษนิดนึง นะ ก็ หลักๆก็ตู้นี้ก็คือ เมื่อวานผมอ่า ซื้อตู้มานะ จากร้านขายปลานะครับที่เชียงใหม่นะ ก็คือซื้อตู้มา ตู้นี้เจ็ดสิบบาทนะ แล้วก็ซื้อหินที่ร้านนั้นเลยนะ ชื่อร้านอันดามันนะถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่แล้วอยากไปซื้อแบบนี้ทำนะ ชื่อร้านอันดามัน ที่กาดคำอ่าโลตัสคำเที่ยงนะ ไม่ใช่โลตัสเนี่ย เอออยู่ใกล้ๆอยู่หลังอ่ะมันเป็นตลาดคำเที่ยงอ่ะ นะครับเป็นตลาดต้นไม้นะ ก็จะมีร้านขาย ปลา ขายอุปกรณ์ เลี้ยงปลา ร้านนี้ผมจะ เข้าประจำนะครับปกติแล้วเนี่ย <coughs> ผมก็เลี้ยงปลานะ ก็จะซื้ออุปกรณ์ปลาที่นั่น ถ้าเกิดใครอยู่เชียงใหม่ก็แนะนำนะครับไปซื้อที่นี่นะตู้นี้แค่เจ็ดสิบบาทนะครับ อ่า จาก จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับยี่สิบเซนติเมตรนะตัวสองจุดนี้ ยี่สิบเซนติเมตรนะ แล้วก็หน้ากว้างจากนี้ไปข้างหลังนะ สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ยี่สิบเซนเหมือนกันนะครับ ยี่สิบเซนเหมือนกัน ก็ ข้างล่างสุดนะครับ ผม ใช้หินกรวดนะ แอร์มันมืดอ่ะ มันมืดทำไงดี เดี๋ยวผมขอ อ่ะถ่ายฝั่งนี้แล้วกัน ลองใช้ไฟฉายช่วยนะ อ่าชัดขึ้นนะ ชั้นแรกนะครับ ผมแนะนำก่อนนะ ชั้นแรก ผมใช้เป็น หินกรวดนะ ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ผมใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ใช้เป็นขุยมะพร้าวนะ แล้วก็ ต่อจากขุยมะพร้าวก็เป็น ถ่านทุบ ถ่านทุบนะ โรยบางๆไม่ได้เยอะเพราะว่า หายากนะครับ ผมซื้อสำเร็จมา มันเป็นถ่านที่เอาไว้กรองน้ำตู้ปลานะครับ เขาจะใส่ถุงเหมือนถุงตะข่ายเอาไว้นะเราก็ แกะถุงเพื่อ เอามาโรยนี้แทนนะ ถุงหนึ่งกี่บาทผมจำไม่ได้นะ แต่ขุยมะพร้าวเนี่ยถูกไม่แพงนะ แล้วก็ ไอ้ก้อนหินก้อนกรวดเนี่ยที่อันดามันเหมือนกัน ยี่สิบบาท เนี่ยผมใส่พอดีถุงหนึ่งเลย ยี่สิบบาทรองพื้นพอดี ใครอยากจะเลี้ยงปลาก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยใช้แค่เนี้ยเจ็ดสิบบาทกับยี่สิบบาท เนี่ยแค่นี้เลี้ยงปลาได้แล้ว นะ แล้วก็ดินพิษมอสนะครับ ซื้อถุงละห้าสิบบาทนะครับ ที่ร้านร้านขายต้นไม้อุปกรณ์ขาย อุปกรณ์ปลูกต้นไม้นะ ดินพีทมอสนะ ผมซื้อมาห้าสิบบาทได้ถุงใหญ่มาก ใช้ได้หลายตู้เลยครับ ถ้าเกิดใช้จริงๆเนี่ยประมาณ สี่ตู้ได้มั้ง น่าจะใช้ได้อยู่ เนี่ยผมใส่เยอะพอสมควรนะ แล้วก็ผสมขุยมะพร้าวเนี่ย ขุยมะพร้าวไม่แพงอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็คุณก็ไปหา เดินรอบแถวบ้านนะ มีต้นไม้อะไรเล็กๆ คุณก็เอามาลงก็ได้ แต่แต่ต้องทำความสะอาดหน่อยนะ นี่คือผมปลูกในขวด ในขวดน้ำอยู่แล้วนะ ดูด่าง ผมก็ดึง อ่า เล็กๆมา มาลงนะ คือไม่อยากให้มันใหญ่มากนะ มัน มันรกตู้อ่ะ เออ เดี๋ยวผมจะหา อย่างอื่นตกแต่งเพิ่มนะครับ ตู้นี้ก็ ผมก็ทำ แล้วก็เอามดลงเลยนะ ไม่ทันคิดด้วยว่า การที่เราเอามดลงอ่ะ ผมอ่ะดันไปเอามดสองรังมารวมกัน รังหนึ่งสี่ตัวรังหนึ่งสามตัว มีนางทั้งคู่อ่ะ แล้วไปลง คิดว่าเออ ที่จริงมันก็คือรังเดียวกันนั่นแหละ แล้วผมเอามาแยก นะ จนอ่าอีกรังหนึ่งที่ว่าผมเอามาผสมพันธุ์ กับตัวผู้ของอีกรังหนึ่งอ่ะ ก็คือเอามาแยกกันอย่างเงี้ย เออ กลายเป็น กลายเป็นมัน มัน มันฆ่ากันเอง นะครับ อันนี้คือเรื่องผิดพลาดของผมนะ ที่ ที่ทำอันนี้นะ ผมก็ อยากจะ อันไหนผิดพลาดผมก็อยากจะแนะนำนะ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ทำคลิป มดน่ะใน YouTube เนี่ย ของประเทศไทยส่วนใหญ่เขา เขาไม่ ไม่บอกการทดลองของคุณให้เขาของเขาให้ให้คุณฟังหรอกว่า เขาทำผิดพลาดอะไรยังไงนะ คือผม ผมอยากจะที่ที่ผมเลี้ยงแต่ละแต่ที่ผมเลี้ยงผ่านมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ผมเอาความผิดพลาดของผมเนี่ยมา เพื่อจะให้ เพื่อจะมาบอกว่าเอออันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้นะ ก็อยากจะ มีความรู้เอาไว้แนะนำได้นะครับ ไม่ใช่แบบ อ่า ไปดูใน ในกลุ่มนะว่าเขาแนะนำมาแบบนี้แล้วก็บอกคุณไปแบบนี้ อย่าง อย่างวิธีการทำ อ่า แป้งกันมดหนีเงี้ย แป้งผสมแอลกอฮอล์สิ เนี่ย ทำเลย เอาไปผสมกับแอลกอฮอล์เนี่ย แล้วก็ทา แค่เนี้ย ผมก็เอามาบอกคุณอย่างเงี้ย คุณก็ไม่เข้าใจถูกป่ะ แล้วผมก็ไม่เข้าใจถ่องแท้ด้วยว่ามันต้องทำยังไง ทั้งๆที่ผมไม่เคยทำอะไรเงี้ย ผมก็จะแนะนำคุณได้ว่า <coughs> เออ ถ้าคุณใช้แป้งหนาเกินไปเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างที่ผมรู้เนี่ย ก็คือ มดบางชนิดก็ปีนได้นะ ตะลานอกส้มนี่มันปีนปรึ๊ดออกมาเลย ไอ้ตะลานป้องขี้เถ้าด้วย ปีนปรึ๊ดออกมาได้เลย นะ ถ้าเกิดทาแบบบางๆอย่างเงี้ย บางๆอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่า คุณจะไม่เห็นดีเทลนะ เนี่ย บางๆอย่างเงี้ย กลายเป็น มันตกลงมา คือมันหนีไม่ได้ นะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย ที่ผมทาเนี่ย คุณเห็นไหม สอง มีสอง สองแบบ คือตรงเนี้ยผมทาหนาๆ ตรงนี้ผมทาอ่อนๆเนี่ย เพื่อจะ ป้องกันทั้งสองแบบเลย นะ แต่จริงๆหนามคู่เนี่ย เป็นมดที่ปีนไม่ค่อยเก่งนะ เท่าที่ผมดูนะ ปีนไม่เก่ง อันนี้ก็มีซากศพนะครับ ซากศพของ หนามคู่นะ วันนี้เพิ่งจะ ว่างมาดู นะครับ ทั้งวันวันนี้ก็ เหมือนวันนี้เป็นวันหยุดนอนเปื่อยทั้งวัน นะ นอนเปื่อยทั้งวัน เมื่อคืนก็นอนยันเช้านะ กว่าจะได้นอนเช้า เออ ตีห้า นะ ดูคลิป เลี้ยงมดของต่างชาตินะครับ ไปดูของอะไรนะ อ่า แคนาดาป่ะ มีแอนแคนาดาเนี่ย ชอบเขาแบบ เออ เขาทำแบบ เลี้ยงต่อท่อไว้รอบบ้านเลย เจ๋งมากเลย นะ ผมอยากทำอย่างนั้นเหมือนกันนะ ถ้ามีทุน จากการทำ YouTube ถ้ามีรายได้มา ผมจะทำแบบนั้นให้ได้นะครับ อาจจะสร้างห้องห้องหนึ่งนะ เอาไว้เลี้ยงมดโดยเฉพาะ คือผมไม่ได้ทำตามกระแสนะ ผมทำแบบ คือตอนเด็กๆผมอยากเลี้ยง ผมก็เลี้ยงไม่เป็นนะเนาะ ตอนนี้โตแล้ว เป็นพ่อคนแล้ว แล้วก็ โตพอที่จะ อ่า ดูแลได้นะ ก็หลักๆคลิปนี้ก็ ที่จริงก็อยากจะอวดตู้นี้นะ ตู้ใหม่ ว่าผมใส่อะไรยังไงนะ ให้ดูว่า ทำอะไรยังไง แค่นี้คุณทำเองได้นะ ในงบประมาณ สองร้อยอ่ะ ให้เลยสองร้อยเนี่ย ตู้เนี้ย ดินพิษมอส ดินพิษมอสถุงหนึ่ง อ่า กับขุยมะพร้าวเนี่ย ผงถ่านเนี่ยคุณไปเอาถ่านถุงต้มนะ เอาค้อนทุบอ่ะ เอาก้อนหินทุบก็ได้ให้มันละเอียดละเอียด ทางที่ดีคุณเอาใส่ถุงผ้า นะ ถุงผ้าแล้วก็เอา เอาค้อนทุบดีกว่า ผมว่ามัน มันละเอียดกว่า นะ เอา ใส่ถุงไว้เลย แล้วก็ค้อนทุบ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 เบาๆก็ได้ ไม่ต้องไป อะไรมากมาย ของผมเผอิญไปเจอ ไปเจอที่มันทุบมาแล้วนะ ก็โชคดีไป นะ เนี่ยประมาณเนี้ยสองร้อยได้ตู้มดละ แล้วก็เราส่วนอื่นเราก็ไปหามด แต่เลี้ยงแบบนี้ผมว่า อ่า ถ้าเลี้ยงหนามคู่ได้อยู่นะ แต่ตะลานผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมจะลองสัก สัก สักลังหนึ่ง ตะลาน นะ เดี๋ยวจะลองให้ เดี๋ยวจะลองป้องขี้เถ้านะ ป้องขี้เถ้าผมมีหลาย หลายลังนะ กล้าเสี่ยงนะครับ อกส้มนี่อย่างหวง อกส้มนี่มีแค่ลังเดียวนะ หวงมากนะครับ คือไม่กล้าไปอะไรกับเขา แล้วก็ อย่างมดละเอียดก็มีลังเดียว แล้วก็มดแดงเนี่ย คือเป็นอะไรก็ไม่รู้ มีมดงานพอสมควรแล้วนะ ตายซะงั้น มดงานก็มีเยอะ ดันตายซะงั้น ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็มดฮีนะ มดฮีนี่โอ้โห เลี้ยงง่ายมากนะครับ เอาหนอนลงไปนี่กินอย่างเดียว นะ กินแบบทะลุปุดโป่งเลย ก็ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะกันนะ ถ้าชอบ คลิปผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ อย่าดูอย่างเดียวนะ กดติดตามให้ด้วย <laughs> นะครับ เป็นกำลังใจนะ ทำให้เรามีกำลังใจที่อยากจะทำต่อไปนะ คือเห็นแต่คนดู อ่า ผม ผม ผมก็รู้แล้วว่า อ่า คนที่เขาทำ YouTube เนี่ย ทำไมเขาชอบพูดจังเลย เมื่อก่อนรำคาญมากนะครับ เป็นคนหนึ่งที่รำคาญนะ จะอะไรนักหนา ไอ้กดไลค์กดแชร์เนี่ยนะ แต่ว่าพอ พอมาทำแล้วมันรู้สึก อ๋อ เข้าใจแล้วว่ามัน เอ่อ มีคนเข้ามาดูอ่ะ เราดีใจอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิด กด หัว กด กดไลค์ให้สักหน่อย อะไรเงี้ย กดติดตามให้ผมสักนิดนึงอย่างเงี้ย มันก็ เฮ้ย มีคนดูเว้ย มีคนแบบ มีคนอยากดูอ่ะ เออ แล้วก็มีคนมาคุยด้วยอะไรเงี้ย แบบ เออ จะถามจะอะไรผม ถ้าผม ผมรู้ผมบอก ผมบอกตลอดนะครับ ถ้าผมไม่รู้ผมก็ อาจจะ ไม่ได้พูดอะไรมาก จะไม่ได้บอกอะไรมากนะ คำถามบางคำถาม ถ้าเกิดผมทำคลิปให้ได้ผมก็จะทำนะ เป็นไปไม่ได้ที่คนใหม่ๆที่เข้ามาดูจะไปดูคลิปเก่าทั้งหมดนะ ผมคิดว่าคงไม่มีใครจะกลับไปดูนะ นอกจากจะแบบอยากรู้ศึกษา จริงๆนะ เพราะว่าผมทำเป็นถ่ายแบบ ถ่ายเป็นชั่วโมงอะ ไอ้ถ่ายเป็นแบบเออยาวๆอ่ะ ไม่ได้แบบตัดให้มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเนื้อเนื้อคือ เหมือนถ่ายไปมดทำอะไรก็ตามนั้นอะไรเงี้ยนะ คือผมพูดตรงว่าผมไม่ถนัด ผมพยายามตัดต่อกับ กับ iPad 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 Mac Air Air ตัวใหม่ Air Air สี่ เนี่ย ผมพยายามตัดต่อแล้วมัน มีความรู้สึกว่ามัน ไม่ถนัดอ่ะ คือผมเคยเคยทำกับกับคอมพิวเตอร์นะ แล้วมันมันถนัดกว่านะ แต่ตอนเนี้ยโปรแกรมนั้นมันโหมันเมื่อสมัยสมัยเรียนอ่ะ สมัย เกือบยี่สิบปีแล้วอ่ะ มันเป็นโปรแกรมเอาไว้ ใช้กับ ตัดต่อกับวิดีโอเทปสมัยก่อนอ่ะ เออ ผมก็ ไม่ถนัดอ่ะทำกับยุคนี้ พอมาทำกับมือถือก็ ไม่สะดวกอีก <coughs> นี่ผมจริงๆผมตัดหลายหลายคลิปนะ ในมือถือเนี่ย ตัดเสร็จแล้วนะ แต่ว่าอยากจะลงแบบ อ่า ลงเพลงพื้นหลังอะ่ะ ผมก็หาวิธีที่จะ เอาจาก YouTube แล้วก็เอามาตัดเป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็ตัดมันกลายเป็นเหมือนเป็นคลิปยาวๆแบบสิบกว่าเพลงอย่างเงี้ย เออ ว่ากลายเป็นแบบ โอ๊ย อะไรกันวะเนี่ย ถ้าทำเป็นคอมพิวเตอร์มันจบไง มันทำทีเดียวมันจบเลย คือผม มีไฟล์แปลงแปลงไฟล์ทำอะไรได้หมดในคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันตัดต่อไม่ได้ มันเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นแบบ รุ่นแบบเริ่มต้นนะนะ คือซื้อมาแค่ให้ลูกพิมพ์งานอะไรเงี้ย กลายเป็นตอนนี้เรียนออนไลน์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ ทำ ทำงานอะไรตัดต่อไม่ได้อะ เออ ว่ากันตรงๆ นะ ก็ ต้องรออย่างเดียว นะครับ เพราะผมก็มีภาระนะ ภาระ ค่างวดรถค่าอะไร จะมาให้ซื้อโน้ตบุ๊กเพื่อมา ตัดต่อมดโดยเฉพาะอย่างเงี้ย มันจะต้องใช้เวลานะ รอ นะครับ เข้าใจว่าบางคน อ่า อยากดูเป็นคอนเทนต์แบบ ช่องต่างๆนะ เข้าใจนะครับ แต่ว่า ผมก็ต้อง save save ต้นทุนไว้ด้วย นะ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแหละ เออ นะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บ่นนานเลยนะ เป็นเรื่องปกตินะ ไม่รู้จะมีใครชอบหรือเปล่านะ ซุยนานเลย ก็เอาเป็นว่ารังนี้นะครับ ทุกคนช่วยกัน ติดตามด้วยนะ รังนี้ผมจะเอาเป็นรังอะไรดี รัง ฉลองครบร้อย <laughs> ชื่อคลิปนี้จะใช้ชื่อคลิปอะไรดี ฉลองครบร้อย <laughs> คลิป คลิปนี้ อ่า คลิปขอบคุณแล้วกัน อ่า เป็นขอบคุณ ผู้ติดตามและ ผู้ชมนะครับ ที่ติดตามผม ครบหนึ่งร้อยวันนี้นะครับ ที่จริง ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง แต่ว่า ผมมาดูตอน ตอนเช้านะ แล้วก็สายๆหน่อยมีหนึ่งร้อยหนึ่งคน แต่ตอนนี้ ณ ตอนที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ไม่ได้ดูนะว่ามีเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนอัพคลิปเนี่ยก็จะเห็นแล้วแหละว่ามีคนติดตามเท่าไหร่นะ ดีใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ต่อไปนะ แค่คุณ กดถูกใจนิดๆหน่อยๆ คอมเมนต์คุยกันนิดๆหน่อยๆนะ ผมก็ดีใจนะ นะครับ โอเค ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ แล้วก็ ราตรีสวัสดิ์ นะครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับ